ว้าว มาเจอสัตว์ หกตัวนะครับ นอนเล่นกันอยู่ นี่เจ้าตัวแรกเป็นควาย ควายสีเทาๆนะครับ buffalo Grey buffalo นี่เจ้าตัวต่อไปก็แมมมอธช้างแมมมอธนั่นเองนะครับ นี่พามาไว้บนเวทีหน่อยกันเลย แล้วก็ ควายสีดำนะครับ Black Buffalo ต่อมาก็จะเป็นเจ้าช้างนะครับ ช้างป่า Elephant โอ้ ที่ไม่พอนะครับ มีแต่สัตว์ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เจ้าตัวนี้ก็ milk cow นะครับ ก็แม่วัวนมนั่นเอง แล้วก็อ้าว มีไดโนเสาร์โผล่มาตัวหนึ่ง นี่วางไว้ก่อนไม่มีที่จะ นี่จุได้พอดีนะครับ นี่ ก็เริ่มจากเจ้าควายดีกว่านะครับ ปล่อยให้มันดิ้น นี่ ก็พร้อมกับเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของวัวควาย วางไว้ก่อนนะครับอีกตัว ที่ไม่พอนะครับ นี่ ให้ควายกับวัว เจ้า เจ้าทีเล็กบ้างนะครับ นี่ ขยับได้หรือเปล่า ขยับได้อยู่ นี่ร้องกำลังงงแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เจ้าช้างแมมมอธ แล้วก็ช้างป่านะครับ ช้างป่าแอฟริกา นี่ดิ้นกัน เอาวางไว้ วางไว้ก่อนนะครับ ที่ไม่พอให้ นี่ให้ชนกันเล่นบ้าง โอ้ ช้าง ช้าง hyper มากครับ นี่ชนกับควาย ควายกระเด็นเลยนะครับ โอ้ นี่ช้างผมต้องบอกว่าของแรงมาก ดิ้นแรงมากนะครับ ส่วนเจ้าแมมมอธนี่เดิน เจ้าวัวนมก็เดินทะลุจอไปแล้ว เอากลิ้งลงไปแล้ว โอ้แมมมอธก็ตกตกกันหมดเลย นี่นะครับ สุดท้ายเหลือเจ้าควายตัวเดียวนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ควายนะครับ เจ้าช้างตัวเดียว นี่ไถซะจน แม่วัวล้มเลยเลยนะครับ นี่ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็ พามาดูเหล่าสัตว์แดนกันบนจอ สวัสดีครับ